ไม่ว่าธุรกิจคุณคืออะไร เป้าหมายยิ่งใหญ่แค่ไหน อายุน้อยร้อยล้านขอเสนอ The Rising Star Package แพ็กเกจสื่อสารการตลาดครบวงจร เพื่อเพิ่มอานุภาพให้ธุรกิจสตาร์ทอัพและ sme โดยเฉพาะด้วยประสบการณ์ทีมงานและเครือข่ายอายุน้อยร้อยล้านที่จะพาคุณสู่เป้าหมายได้เร็วเกินคาด รับเพียง ยี่สิบ ธุรกิจเท่านั้น สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เก้า เก้า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คือมันเหมือนเจ๊งตั้งแต่ยังไม่เริ่มอะเพราะว่าเราอะคิดว่าเราอะเก่งใครมาเรียกเราแบบว่าแม่ค้าโกรธมาก บอกว่าฉันไม่ใช่ฉันคือนักธุรกิจ เพื่อนบอกว่าข่าวดีเรามีกำไร ข่าวร้ายคือเราได้กำไร สี่พัน ทั้งปี
ทั้งปีสี่พันบาท
สี่พันวันละสิบบาท
สนับสนุนโดย Samsung Galaxy เอส เจ็ด เอ็น วาย ซี New York Clinic Verona Private Villa หัวหิน สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน ก้าวสู่ปีที่ ห้า กับรายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่เราคงมุ่งมั่น เดินหน้าจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจ เพื่อให้คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไป กับเรื่องราวของสาวมั่นที่จบด้านแฟชั่นจากอิตาลีทำให้เธอเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถที่มีมากกว่าใครๆ เธอจึงตัดสินใจทำธุรกิจโดยไม่ฟังเสียงคำแนะนำจากคนรอบข้าง ภาพลักษณ์ที่สวยหรูเปรียบเสมือนศักดิ์ศรีที่ค้ำคอ จนเธอต้องพบกับความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปิดใจรับฟังคนอื่น ทำให้เธอได้ค้นพบเส้นทางแห่งความสำเร็จ กลายเป็นเจ้าของรองเท้าแฟชั่น O&B ที่มี ห้าสิบ เฉดสี สร้างปรากฏการณ์ยอดจองนาทีละคู่และก้าวสู่ธุรกิจร้อยล้านภายใน สาม ปี อายุน้อยร้อยล้าน รริน ทองมา
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณก้อง
ะ
สวัสดีน้องยิปค่ะ
เอ
พี่คะนี่แหละค่ะ
อ
เจ้าของธุรกิจอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้นะคะ พี่ต้าจาก O&B หรือว่า Arthur and Book ค่ะ
โอ้โหสมเป็นเทปแฟชั่นจริงๆเลยโอ้โหแต่งตัวเทปนี้แต่ละคนนี่สวย
ใช่ค่ะ
น้องยิปก็สวยมากวันนี้
ฟุ้งฟิ้งเลยหน้าตาบอกว่าสวยงามสมเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าอยู่ในวงการแฟชั่นแบบนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อืมอืม
ตอนนี้ สามสิบเอ็ด ค่ะ
สามสิบเอ็ดปี
ยังเด็กอยู่เลยแล้วนี่ทำธุรกิจเอ่อ
ใช่
O&B มาแล้วกี่ปีคะ
สามปีค่ะตั้งแต่ประมาณ
สามปี
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
จับเงินร้อยล้านตอนปีที่เท่าไหร่คะ
ก็ปีที่แล้วค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ใช่ค่ะ
ครับยอดขายเท่าไหร่ครับ
รวมทั้งปีเนี่ยค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยสอง ล้าน
หนึ่งร้อยสองล้านบาท
กว่าจะได้เงินร้อยล้านนี่ต้องขายสินค้าไปแล้วประมาณแบบว่าเยอะขนาดไหนอะคะ
เยอะมากค่ะ ทั้งปีเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน ชิ้นต่อปี
นี่ยังไม่จบนะ เขามีปรากฏการณ์นะคะ
เออ
ปรากฏการณ์
O&B มีปรากฏการณ์ของการแบบว่ายอดจองสินค้าค่ะสำหรับวันแรกที่แบบว่าเหมือนกับเปิดตัวสินค้าบอกว่าคอลเลคชันหนึ่ง
ใช่
นาทีละคู่อะพี่
นาทีละคู่
นาทีละคู่แล้วขายได้ทั้งวันอะวันนั้นนะ สองจุดห้า ล้านบาท
สองจุดห้า ล้าน
ใช่ค่ะ
หนึ่งวัน
วันเดียวยอดขายสองล้านห้า
ภายในวันเดียวใช่ค่ะ
และไอ้หนึ่งวันที่ว่าขายได้กี่คู่
ขายได้ เจ็ดร้อย กว่าคู่ค่ะ
เจ็ดร้อยกว่าคู่
เจ็ดร้อย กว่าคู่ แล้วก็จริงๆอ่ะควรจะได้เยอะกว่านี้ด้วยของหมดก่อน
โอ้โหนี่ไม่ค่อยถ่อมตัวเลยนะเนี่ยเออ
นี่เรามั่นใจไง เราทำได้ดีเราก็มั่นใจตามนั้น
เออ ครับไอ้ไอ้วิธีการในการจะขายของที่บอกว่าไอ้นาทีละคู่ได้วันละสองล้านกว่ามันต้องตอบกันยังไงอะไรยังไงนะ
วันนั้นนะคะ ลูกค้า
ไลน์ถล่ม
ไลน์เรียกว่าไลน์ทะลัก
ลายทะลัก
แล้วก็เว็บแฮงค์คือใช้ทั้งวันไม่ได้ค่ะ เพราะว่าลูกค้าเข้าเป็นแบบหลายพันหลายหมื่นคนตลอดเวลา น้องที่พนักงานนะคะ หลายมีหลายคนมากค่ะ สองพัน กว่าข้อความตอบอยู่ สาม วัน
หมายถึงในไลน์ต้องตอบอยู่สามวัน
ในไลน์ จริงๆอ่ะลูกค้ารอที่จะซื้อ แล้วมันกลายเป็นว่าโหแบบว่าคนเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาแล้วตอบไลน์เท่าไหร่ก็ไม่หมด
พี่สงสัยมากเลยไอ้รองเท้าที่ว่าหน้าตาเป็นยังไง
เออ
ขอพาไปชมหน่อยได้ไหม
ได้ไหม
ได้ค่ะ ไป
ได้ค่
อ่า
เลย
ะ โอ้
โอ้โห
ห้าสิบเฉดสีเป็นยังไงแล้วพี่ก้องคะอันนี้คือเป็นคอลเลกชันออเดร
ใช่
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเป็นออเดรคะ
ก็ inspire มาจาก Audrey Hepburn รู้จักไหมเอ่ยว่าเป็นไอคอนเนี่ยเขาก็จะชอบแต่งตัวที่ใส่รองเท้าเนี่ยค่ะทรงบัลเล่ต์
อืม ค่ะ
แต่ก็เลยนึกถึงอะไรที่มันมีความคลาสสิก แต่ว่ายังดูดีแล้วก็ไม่ล้าสมัยที่สำคัญที่มันทำให้มันขายดีจริงๆเลยนะคะ มันไม่กัด
เกี่ยวด้วยความเป็นทรงบัลเล่ต์หรือเปล่าหรือไม่เกี่ยว
ใช่ หลาย ๆ อย่างรวมกันนะคะตั้งแต่การออกแบบแล้วก็ตัวหนังพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
หนังแกะอันนี้ค่ะมันจะเป็นหนังแกะนิ่มที่สำคัญนะคะต้าออกแบบมาให้รองเท้าเนี้ยมันเป็นรองเท้าที่ทุกคนใส่ทุกวันจริง ๆ ใส่ match ได้กับทุกชุด แล้วก็ใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่คอนเซปต์คือใส่แล้วเหมือนคุณไม่ได้ใส่รองเท้าอะรุ่นเนี้ยค่ะจริงๆมันมาจากความชอบของเราล้วนๆเลยค่ะคือต้าชอบใส่รองเท้าทรงนี้มากตั้งแต่สมัยเรียนอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ยันแพงมาก เพราะว่าเราเคยทำงานกับกับร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาขายรองเท้าแพงๆเนี่ยก็เคยลองใส่ไม่ได้ซื้อนะ แต่ว่าลองใส่ก็จะรู้ว่าหนังแบบไหนหรือว่าทรงเท้าแบบไหนอะที่มันดี
อืม เดี๋ยวเราก็มาเจอสูตรสุดท้ายที่บอกรู้สึกว่ามันเป๊ะมาก
ใช่แล้วเราก็รู้ว่าจริงๆอะรองเท้าที่นิ่มอะแล้วใส่สบายอะต้องหนังแกะ เพราะว่าด้วยตัวหนังเองอะค่ะมันจะบาง แต่ว่าในขณะที่มันบางอะมันมีความยืดหยุ่น แล้วก็ที่สำคัญนะคะตัวรองเท้าอะหนังมันจะเรียบเห็นไหมคะ มันจะไม่เหมือนหนังวัว บางทีมันอาจจะมี texture เยอะใช่ไหม
อืม
เรียบเวลาทำให้เราใส่อะมันดูหรูขึ้น
แล้วทำไมมันต้องแอ่นแบบนี้
จริงๆมันเป็นเพราะว่าเรามีมันมีตัวนี้ค่ะ elastic ตรงเนี้ยยางตรงเนี้ยที่มันรัด
ให้มันกระชับ
ใช่ให้มันกระชับเวลาใส่แล้วมันเดินไม่หลุด
อ๋อ
อืม
มีลูกค้าค่ะบอกว่าห้ามให้เราเลิกผลิต เพราะว่าเขาว่าใส่รองเท้ากัดมาทั้งชีวิตอะค่ะ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ไม่กัดเขา อันนี้เป็นคู่แรก แล้วมีหลายคนมากค่ะที่บอกอย่างนี้
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ
ืม
อันเนี้ยอย่างออเดรเนี่ยค่ะ product อ่ะมันแข็งแรงมากแล้วมันดีมากจนที่เราไม่จำเป็นต้องขายอะไรเลย แล้วคนที่ซื้อเขาไปบอกต่อกันเอง
แล้วทำไมมันต้องมีหลายสีขนาดนี้
ก็ คือด้วยความเป็นผู้หญิงน้องยิบเข้าใจใช่ไหมคะ
ค่ะก็จะเรื่องการ mix match อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันมันไม่โดนอ่ะ
ใช่แล้วแบบ ตอนแรกจริงๆอ่ะเราไม่ได้ทำห้าสิบสีนะคะ เริ่มตั้งแต่สิบสี แล้วก็ทำสามสิบสี คอนเซ็ปต์ก็คือว่าทุกวันคุณสามารถเปลี่ยนรองเท้าได้วันละสี
อืม
ครับ
อืม
แล้วคราวนี้ก็ลูกค้าก็บอกว่าทำไมไม่มีสีมากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเพิ่มให้ให้เหมือนกับว่าแทบจะมากที่สุดในโลกแล้วนะ ที่มีรองเท้าห้าสิบสีอะค่ะ
ห้าสิบสี
ใช่แล้วก็ไม่ว่าคุณจะมีชุดไหนสีอะไรเนี่ยค่ะ
อืม
match ได้หมดเลย สมมติน้ำตาลเนี่ยค่ะมีเก้าเฉดสีให้เลือก
เนี่ย แต่ละเฉดสีมันมีชื่อของมันไหม
มีค่ะ
อ่ะอ่ะอย่างอย่างนี้เรียกว่าอะไร
อย่างอันนี้เป็นวิสกี้ค่ะ
วิสกี้
สีมันก็จะมาจากสีของจริงๆ แล้วก็ลาเต้ อันนี้เป็นโทนกาแฟหมดเลย
ลาเต้อ่ะกาแฟ
อันนี้เป็น natural cream วานิลา โทนอีกสีนึงค่ะที่ขายดีอันนี้
ฮะโอ้ยผมรู้ผมรู้เบอร์กันดีอ่า
สีเบอร์กันดี ใช่ อันนี้ก็
ไอ้ไทย
ไวน์ปะ
อ่า red wine
เออ red wine
โอ้โห
cherry
เชอร์รี่
cherry red
แล้วก็อันนี้ red lips อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าสนุกอ่ะเอาอีกเอาอีก
red lip อ๋อ เออ
ใช่เอาแค่เอาแค่เหมือนกับแบบ
อ่ะเขียวเขียวเขียว
เออเขียว อันนั้น British green
ชื่ออะไรนะครับ
เป็นคน British เป็นคนอังกฤษ
<laughs>
British Green โอ้เย่
British Green yeah
แค่สีเหมือนกับแบบเราก็อยากหยิบมาใส่ไง เหมือนกับผู้หญิงก็รู้สึกเฮ้ยเออสีมันน่ารักอยากหยิบมาใส่
อ๋อ เออสนุกสนุก
ใช่
สนุกเงี้ย
สีไหนขายดีสุด
ใช่
สีดำนี่คือเรียกว่า
พื้นเนาะ
ใครจะซื้อคู่แรกต้องมี Daily Black
จะมาไก่กา Black นะ
อ๋อเห
Black ไม่ใช่
คะ
รอเหรอ
Black ธรรมดา Daily
อ๋อเหรอ
Daily Black
Black
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่นะคะ
ดำทุกวัน
แล้วก็ลองมาสีแชมเปญ
ค่ะ
เขาก็จะเป็นลูกครึ่งทองกับเงิน
อ๋อ
อันนี้คือบอกว่าได้ข่าวว่าใน Facebook เขาบอกว่าดาราใช้เยอะมากมีใครบ้างคะ
มียาย่า
ค่ะ
คิมเบอร์รี่
ยาย่า
มากกี้
ค่ะ
พี่อ้ำ
ค่ะ
อ่า
คุณปูปายา พี่แอนทองประสม
โอ้
ค่ะ
พี่แอนก็ใส่บ่อยอะ
นี่ซุปตาหมดเลยนะครับเนี่ย
ซุปตาหมด มีลูกค้าครบห้าสิบสีแล้วนะคะ
เหรอฮะ
ซื้อครั้งเดียว แล้วก็เขาเหมาหมด มีหลายคนด้วยที่มีครบทุกสี
โหดมากอ่ะ
โหดไหมดีใจเนาะ
ได้ข่าวว่าโกอินเตอร์ด้วยนี่นะ
ที่ Vogue อินเดียค่ะ เขาก็แนะนำว่าถ้าสมมติว่าเป็นแบรนด์ที่ช้อปปิ้งในเมืองไทยอะเขาก็แนะนำเราเป็นหนึ่งในแบรนด์
ครับ อ๋อ Vogue อินเดียบอกว่าถ้ามาเมืองไทยหรือจะแบรนด์ไทยต้องซื้ออัน
อย่าลืมซื้อกลับไปห้าสิบสี่
ใช่
นี้
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เคยออกสื่อมันมีของไต้หวัน
ครับ
ค่ะ แล้วก็สื่อไทยนี่ก็เรียกว่าเกือบทุกเล่มแล้วมั้ง
ครับอ๋อ
อืม
ที่เราลง
แล้วขายขายที่ไหนอีกบ้าง
ก็จริงๆมีลูกค้าทั่วโลก
ทั่วโลก
โดยเฉพาะเอเชียนะ
เออ
สิงคโปร์ ลาว พม่า เวียดนาม ออสเตรเลีย มีหมด
นอกจากนี้อย่างที่บอกไปจำได้ป่ะคู่ที่บอกว่า สองจุดห้า ล้านบาทต่อวันอะ
ครับ
อันนั้นคู่นั้นที่บอกว่ายอดจองที่เป็น limited edition
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูกัน
ได้ดีเลย
ได้ค่ะ นี่แหละค่ะ เป็น limited edition พี่ก้อง
โอ้โหเมื่อกี้ว่าสวยแล้วอันนี้สวยกว่า
ใช่ collaboration ร่วมกับพี่พลอยชาวาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กับพลอยชวาค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ค่ะเป็นคอลเลคชันที่ให้พลอยชวาค่ะ คิดโปรเจกต์ร่วมกัน แล้วก็ให้เขามาออกแบบ โดยเอาพวก detail หรือว่ารายละเอียดที่มันเป็นตัวเขามากๆเนี่ยค่ะ เข้ามาอยู่
อ๋อก็เป็นการร่วมกันระหว่างแบรนด์กับแฟชั่นไอคอนอันนี้มันมีชื่อว่า
อันนี้ Audrey Fox
ออเดรบวก
นี่เป็น signature
Fox
Signature พี่พลอย
signature ของเขาเลย
อ๋อนี่เขียนว่าพลอยชวะ
ใช่ค่ะพลอยชวา
and
X เนี่ ย O and
X O and B
O N
B
แล้วก็แล้วก็อันนี้ตัวบัลเล่
อ๋อ ฮะ
น่ารักอันนี้น่ารักดี
ตอนนี้เทรนมาคู่นี้ขายดีมาก
ครับขายดีที่ว่าขายไปกี่คู่แล้วครับ
โอ้ก็วันแรกที่เปิดก็เจ็ดร้อยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ทั้งหมดต้องทำอ่ะสองล็อต
ครับ
เพื่อมาขายค่ะให้ลูกค้า
ที่ที่ขายเท่านี้ก็เพราะว่าผลิตได้เท่านี้
ใช่มันมันใช้เวลาผลิตไงคะมันไม่ใช่แบบงานทั่วไปกว่าจะผลิตได้คู่หนึ่งหรือว่า
อ๋อ
มันใช้เวลาเหมือนกัน
ครับทราบมาว่าก่อนที่จะขายรองเท้าคู่ละหลักพันกว่าขายนาทีวันหนึ่งได้สองล้านห้าเคยขายเสื้อผ้าตัวละสามร้อยนั่งขายอยู่ตลาดนัด
ใช่ตัวละสามร้อยใช่ค่ะเหมือนกับแบบว่าวันหนึ่งอะแทบจะไม่มีกำไรเลยอะ
วันนั้นคิดไหมครับว่าเราจะถึงวันนี้ได้
ไม่คิดเออไม่คิดเลยเพราะว่าวันนั้นมันเหมือนกับว่าแค่เราทำงานให้มันให้มันมีเงินแบบหมุนเข้ามาอยู่รอดไปวันๆแค่นั้นน่ะดีใจมากวันหนึ่งขายได้เป็นหลักพันคือดีใจมากนะถือว่ารวยมาก
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเราบอกตัวเองว่ามันเป็นไปได้ ออเดร เฮปเบิร์น
ทุกความฝันเริ่มต้นด้วยการลงมือทำค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเรามาเริ่มกดปุ่ม subscribe กันตอนนี้เลยค่ะ